ดี๋ยวเดี๋ยวยังมีเวลาป่ะ
ไปไปไปเอามาก่อน
หมอบีขอลองมั้ง
อุ้ย
ยังไม่ปิดใช่ไหมยังมีเวลาใช่ไหม
เขาเป็นอย่างนี้เธอเขารู้หมด
อุ้ยมืออุ้ยเหงื่อออกมือเลยอะ
ลองขอลองมั้งขอลองมั้ง ทีเดียวทีเดียวที
แต่เขาใช้พลังเยอะนะ
หรอ
อืม
เมื่อคืนไปไหนมาโยเกิร์ตถาม
ขอปากกาได้ไหมครับ
ขอปากกา
ปากกาทีมงานขอปากกากระดาษเลยค่ะ
อันนี้คือต้องใช้เขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้คือ
อ่า
เออ
เราบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
เอากระดาษไหม
สดๆเลยนะ
แต่ว่านี่คือทางเราได้รับเกียรติจากหมอบีทูตสื่อวิญญาณดู
ฝากไปได้ไหมฮะ
ค่ะ
ให้สดๆกลางรายการเลย
อุ้ย
อุ๊ยกิโบโซ่ตกอีกแล้วนะคะ
ครับ อุ้ยใจฉันเต้นแรงมากเลยอะเมื่อกี้
และเนี่ยคือหนึ่งในวิธีที่ทำให้คนน่ะที่มีความสงสัยในหมอบีอ่ะ คือว้าวมากอ่ะเธอ
รู้ได้ไงวะ
ก็น่านะสิ เขารู้หมดอ่ะ
ฉันไม่เคยลงไม่เคยเลยนะ
เบอร์นี้ยังมี
นี่
อยู่ครับ
รู้ได้ไง
เบอร์โทรศัพท์นะคุณผู้ชมนะ
จริงวะเนี่ยพี่พีเค เบอร์พี่หรอ
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
อะไรอ่ะ
อืม
แม่
ชื่อคุณแม่เหรอคะ
แล้วก็เบอร์อุ้ย
เฮ้ยบอกแล้ว
คุณรู้จักกันมาก่อนปะว่า
เคยคุยกับแม่ผมไหมเนี่ย
คือคือคุณแม่เขา เขาแบบรักลูกมากอ่ะแล้วเขาก็ ยังไงอ่ะบางทีมันมีอารมณ์ของของความโหยหาเขาอาจจะบอกมากไม่บอกมากอันนี้ผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าลูกๆทุกคนเนี่ยคือแบบ เหมือนมีพี่น้องคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่อุ้ย
อ
ใช่คนโตื
ม
เออคือเขาจะห่วงคนนั้นเยอะหน่อย
ใช่
ว่าแบบเหมือนยังไม่ ไม่เป็นไปตามที่ expect หรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
หรอ จริงไหมพี่พี
จริงเป๊ะเลย
แต่ก็แบบว่า
บอก
คือไม่รู้ที่ผมว่าอยากให้แบบ เออไม่รู้จะทำอะไรได้ไม่รู้เกี่ยวอะไร
ไม่คืออย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเพราะนั่นเป็นรายการสดใช่ไหมมันตัดต่อไม่ได้ เบอร์แม่เนี่ย น้อยคนมากจะรู้
อืม
แล้วเป็นเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งเป็นเบอร์ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นน้อยคนจะรู้ก็เลยคิดตอนแรกคิดว่าถ้าเป็นเบอร์เราอ่ะมันติดต่อมันไม่ใช่ไม่ได้ยาก
อืม
แต่เขาเขียนมาถึง
เบอร์แม่
เก้าเก้าสามเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราด้วยอืม
อืมเออ
เออ
ไอ้พระพอเราเข้าไปมันจะมีพระไม่แน่ใจหลวงพ่อโสธรมาที่อยู่ในตู้ตู้กระจกอะแล้วไปวางแอบๆทำไมอะ
อุ้ยพี่พีเคแอบพาจริงไหมเดี๋ยวคุณพี่ต้องมาตอบ
พี่พีเคจริงๆวันนี้ พี่พี่ทำไม
เฮ้ย
ก่อน
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
คุณรู้ละเอียดเกินไปอ่ะคุณรู้ละเอียดไปนะถ้าคุณรู้
ก็เธอเป็นคนอนุญาตให้เขาทักเองอ่ะเขาก็ทักง่าย
ให้แล้วแล้วผมก็ให้ออกมาเหรอ
มันมีอันสองประมาณสองหรือสามชิ้นที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยวางไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ละกันแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ
อืม อืมอืม
คือหนึ่งที่พระเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นคนเคารพบูชาอะไรขนาดไหนหรือนับถืออะไรนี่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนเราไปวางในที่ที่มันแบบเหมือนเก็บของเอาไว้
อืมอืม อืม
มันก็เลยแบบ ไม่เออแทนที่จะดีอะไรอย่างเงี้ย
ควรเอาออกมา
ก็ควรจะออกมาหรือถ้าเราถ้าเราคืออย่างบ้านที่คนที่เขาบูชาก็จะแบบไหว้เป็นหิ้งเป็นอะไรก็ว่านไปใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
<laughs> แล้วผมควรวางหิ้งไหม
อันนี้แล้วแต่ต้องถามคือต้องถามตัวเองก่อนว่าเราศรัทธาสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เชื่อว่าเดี๋ยวหลังรายการพี่พีเคจะอยู่ยาวคุยกับหมอบีแน่นอนนะ